ตอบคำถามพี่คนนี้นะครับผม เสน่ห์จันทร์บุษราคัมและเสน่ห์จันทร์ประกายดาวใช้ดินอะไรปลูกดี ผมเคยปลูกใช้ใบก้ามปู ผสมกาบมะพร้าวผสมเพอร์ไลท์และรากเน่า นี่นะครับสำหรับผมเนี่ยเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ที่เคยปลูกมาเนี่ยถ้าเกิดใช้กาบมะพร้าวสับแช่น้ำหนึ่งคืนนะครับ มันก็ปลูกได้นะครับ แต่พี่ต้องหมั่นบำรุงปุ๋ยนะครับ ทุกๆสองเดือนนะครับ มันถึงจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนมาใช้หน้าดินใบก้ามปูนะครับ หน้าดินใบก้ามปูคืออะไร หน้าดินใบก้ามปูคือดินที่อยู่ใต้ต้นก้ามปูครับ ไม่ใช่ใบล้วนๆนะครับ คือดินนะครับ ดินที่เป็นหน้าดินที่อยู่ใต้ต้นก้ามปูนะฮะเขาเรียกว่าหน้าดินใบก้ามปู มันจะเกิดจากการหมักสะสมของใบก้ามปูผสมกับดินนะครับ นี่ฮะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าดินใบก้ามปู นี่เราไปขุดมาจากใต้ต้นก้ามปูเลยนะครับเคยในสวนมีต้นก้ามปูอยู่ผมก็เลยขุดมาจากใต้ต้นก้ามปูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ พอเลี้ยงด้วยหน้าดินผสมใบก้ามปูเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ รดน้ำแค่เช้าๆวันละครั้งเดียวพอนะครับ หรือถ้าวันไหนชื้นๆฝนตกนะครับ เอาสองวันครั้งนะครับ อย่ารดเยอะนะครับ ถ้ารดเยอะแล้วรากเน่าครับผม หวังว่าคงจะได้คำตอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ